คุณคิดว่าผู้หญิงยากจนธรรมดาจะเปลี่ยนชีวิตของเธอได้ยังไง แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ เด็ก5 ขวบที่เธอรับอุปการะ ไม่ได้เป็นเด็กธรรมดา และในไม่ช้าความลับของเขาจะพลิกชีวิตเธอไปตลอดกาล เรื่อง หญิงสาวผู้ยากจนที่รับอุปการะเด็กที่อายุมากกว่าเธอ5 ปี โดยไม่รู้เลยว่าเขาคือประธานบริษัท ลมเย็นตอนเช้าพัดผ่านเพิงไม้เก่า กลิ่นฝุ่นจากพื้นดินลอยขึ้นมาปะทะปลายจมูกของหญิงสาว เธอก้มหน้ามองเอกสารการอุปการะในมือ ตัวหนังสือพร่ามัวเพราะความกังวลที่พุ่งขึ้นไม่หยุด เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นหลังเธอ เธอหันไปเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ ผิวของเขาขาวจัดตัดกับเสื้อสูทสีดำที่ดูแพงเกินกว่าจะมาอยู่ในที่แบบนี้ ดวงตาของเขานิ่งเฉียบคมและเต็มไปด้วยความลึกล้ำ ไม่เหมือนเด็กที่เธอคิดว่าจะรับมาเลี้ยงเลยแม้แต่น้อย เขายื่นมือมาให้เธอ ปลายนิ้วของเขาเย็นเหมือนโลหะ เธอรู้สึกขนลุกขึ้นตามต้นแขน หัวใจเต้นสะดุดเหมือนกำลังเจอกับบางสิ่งที่ไม่เข้าใจ ผมคือคนที่คุณกำลังจะอุปการะ เสียงทุ้มของเขาดังชัด น้ำเสียงสงบเกินอายุเด็กที่เธอคาดไว้ เธอผงะเล็กน้อย ความตกใจพุ่งขึ้นจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก เขามองรอบเพิงไม้เก่าของเธอ สายตาเย็นเฉียบเหมือนกำลังประเมินทุกมุม ความเงียบเข้าครอบงำจนเธอได้ยินเสียงหายใจตัวเองดังผิดปกติ เธอพยายามฝืนยิ้ม แม้ริมฝีปากจะแข็งเหมือนถูกจับไว้ด้วยความประหม่า คุณอายุมากกว่าฉัน5 ปีจริงใช่ไหม เธอถามออกไปแทบไม่เป็นจังหวะ ชายหนุ่มยกคิ้วเล็กน้อย แววตาทั้งคมและลึกลับเหมือนกำลังซ่อนบางอย่าง ใช่แต่ไม่เป็นปัญหาผมเลือกคุณ คำว่าเลือกทำให้เธอวูบวาบ เหมือนความร้อนแลบผ่านสันหลัง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ก็ไม่สามารถถอนสายตาจากชายแปลกหน้าตรงหน้าได้ ทันใดนั้นรถหรูคันสีดำเงาวับก็แล่นเข้ามาหยุดหน้าบ้าน ประตูเปิดออก ชายร่างใหญ่ในชุดสูทยืนสงบนิ่งเหมือนบอดี้การ์ดมืออาชีพ เขาก้มหัวให้ชายหนุ่มทันที เธอกลืนน้ำลาย เสียงลมหายใจของเธอหนักขึ้นอย่างชัดเจน บรรยากาศรอบตัวเริ่มอบอ้าว เหมือนอากาศเองก็ไม่กล้าขยับ ชายหนุ่มหันกลับมามองเธอ สายตาเข้มจนเธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ คุณยังไม่รู้จักตัวตนของผมจริงๆ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่มีแรงกดดันที่ทำให้เธอขนลุก ลมพัดใบไม้ปลิวว่อน ประตูเพิงไม้สั่นกรอบแกรบ ทุกอย่างเงียบผิดปกติราวกับโลกกำลังหยุดฟังคำต่อไปของเขา เขาก้าวเข้าใกล้ เพียงก้าวเดียวแต่เธอรู้สึกเหมือนพื้นที่แคบลงทันที กลิ่นน้ำหอมแพงลอยแตะปลายจมูก แตกต่างจากกลิ่นฝุ่นที่เธอคุ้นเคย หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนกำลังชนซี่โครง ผมไม่ได้เป็นแค่คนที่คุณจะอุปการะ เขาเอียงใบหน้าเข้าใกล้ เสียงของเขาแผ่วแต่ชัดเจนจนเหมือนกระซิบอยู่ในหัวใจเธอ ผมคือ ฉันสามารถเขียนต่อให้ยาวขึ้น และเพิ่มความเข้มข้นได้บอกฉันได้เลย ผมคือ คำพูดของเขาหยุดชะงักเล็กน้อย แต่สายตาที่มองเธอยังคงราวกับส่องทะลุทุกความคิด หญิงสาวถอยหลังไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากอก มือเธอสั่นไม่หยุด เอกสารการอุปการะร่วงหล่นลงพื้นพร้อมเสียงกรอบแกรบ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงฝีเท้าดังชัดเจนบนพื้นดินทราย ฉันไม่เข้าใจ เธอพูดเบาๆ แต่คำพูดนั้นแทบถูกกลืนด้วยความตึงเครียดในอากาศ เขายิ้มอย่างบางเบา รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนรอยยิ้มของเด็กธรรมดา มันเต็มไปด้วยความมั่นใจ และอำนาจที่ทำให้เธอรู้สึกตัวเล็กลงทันที ผมคือ CEO ของบริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า หญิงสาวรู้สึกว่าความร้อนเย็นผสมปนกัน น้ำตาแทบไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอสบตากับเขา ชายหนุ่มค่อยๆย่อตัวลงมาเท่ากับสายตาเธอ เหมือนต้องการให้เธอเข้าใจ ว่าไม่ว่าจะมีอดีตหรือสถานะใด ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เสียงรถยนต์หรูข้างนอกยังคงเงียบ แต่สายตาของผู้คนรอบตัวเขายังคงจับจ้อง หญิงสาวเริ่มรู้สึกอึดอัด เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้รวมตัวกันตรงหน้าเธอ เธอพยายามรวบรวมสติ แต่ทุกอย่างพังทลายลงทีละน้อย เสียงลมหายใจของเธอดังเกินความจริง หัวใจเต้นแรงจนแทบขาด คุณเลือกฉันจริงหรือ น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ และสายตาเต็มไปด้วยความหวังปนความหวาดกลัว ชายหนุ่มยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและอบอุ่น ใช่ผมเลือกคุณเพราะผมเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ความเงียบเข้าครอบงำ หญิงสาวรู้สึกถึงแรงกดดัน ราวกับโลกทั้งใบกำลังจับจ้องมาที่เธอ แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีความอบอุ่นบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ความตึงเครียดนั้น เด็ก5 ขวบในร่างชายหนุ่มค่อยๆยิ้มออก รอยยิ้มเล็กๆนั้นทำให้หญิงสาวใจสั่น และเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งชีวิตอาจเต็มไปด้วยความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่ จนไม่สามารถเตรียมตัวรับมือได้ เธอก้มลงเก็บเอกสารขึ้น มือยังคงสั่น แต่ในใจเริ่มเกิดความกล้า เหมือนถูกไฟบางอย่างลุกโชน ไฟแห่งความหวังและความท้าทายใหม่ ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงหน้า สง่างามและมั่นคง แต่สายตาของเขากลับอ่อนโยนเมื่อมองเธอ เธอรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลมเย็นพัดผ่านเพิงไม้ กลิ่นฝุ่นยังคงอบอวล แต่ความรู้สึกภายในใจของเธอกลับอบอุ่น ราวกับโลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนแปลง และเธอคือผู้หญิงที่ถูกเลือกให้ก้าวไปสู่ความไม่คาดฝัน เสียงรถยนต์ข้างนอกเริ่มเคลื่อนตัว แต่หญิงสาวไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เพราะเธอรู้แล้วว่า บางครั้งความโชคชะตา ก็สามารถมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด และเปลี่ยนชีวิตเราในพริบตาเดียว เธอยืนตรง สายตาจับจ้องชายหนุ่ม พร้อมใจเตรียมก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด 5 ปีที่ผ่านมา เธอคิดว่าโลกของเธอแคบ แต่ตอนนี้มันกว้างใหญ่เกินกว่าที่เคยจินตนาการได้ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ และเธอรู้ว่า นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตที่แท้จริง ถ้าคุณอยากฉันสามารถต่อให้เข้มข้นยิ่งขึ้นจนถึงจุดช็อกสุดท้ายแบบพีคสุดๆได้ คุณอยากให้ฉันทำต่อแบบนั้นไหม เธอยืนตรงกลางเพิงไม้ ลมเย็นยังพัดผ่านผมและเสื้อผ้า แต่หัวใจเธอกลับร้อนรุ่มราวกับไฟลุกท่วม ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเคลื่อนไหวช้า แม้เสียงรถยนต์ด้านนอกจะดังแต่ไกล แต่เธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรง ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวเหมือนกดทับพื้นที่รอบตัวเธอ ดวงตาของเขาส่องประกายลึกลับ ราวกับมองทะลุทุกความคิดและความรู้สึกของเธอ คุณไม่ต้องกลัวอะไร น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยอำนาจ มันทำให้เธอสั่นแต่สั่นแบบตื่นเต้นและรอคอย เหมือนเธอกำลังยืนอยู่หน้าประตูสู่โลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เธอยกมือขึ้นแต่มันกลับสั่นจนแทบจับไม่อยู่ แล้วทำไมคุณถึงเลือกฉัน เสียงของเธอสั่นเครือ ความสงสัยความหวาดกลัวและความตื่นเต้นปะปนกัน ชายหนุ่มยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นอบอุ่นและลึกลับในเวลาเดียวกัน เพราะผมเห็นบางสิ่งในตัวคุณ สิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ความเข้มแข็งความเมตตาและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ คำพูดของเขาทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน และความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้จักกำลังเติบโตในใจ ทันใดนั้น ชายหนุ่มยื่นมือมาให้เธออีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงสัมผัส แต่เหมือนเชื้อเชิญให้เธอก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหรูหรา อำนาจ แต่ก็มีความท้าทายและความลึกลับซ่อนอยู่ เธอมองไปยังรถหรูข้างนอก เจ้าหน้าที่และร่างใหญ่ในชุดสูทค่อยๆก้าวเข้ามา ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ เหมือนเธอกำลังถูกทดสอบ แต่เธอไม่หวาดกลัวอีกต่อไป หัวใจของเธอเริ่มสงบ แต่ความตื่นเต้นยังคงปั่นป่วน เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ราวกับโลกทั้งใบกำลังเรียกให้เธอก้าวไปข้างหน้า ชายหนุ่มจับมือเธอ อุ่นและมั่นคง เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย แต่ก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คุณพร้อมหรือยัง เขาถามด้วยรอยยิ้มเล็กๆ เสียงนั้นไม่ใช่คำถามธรรมดา แต่มันเหมือนท้าทายให้เธอก้าวเข้าไปสู่โลกใหม่ โลกที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเข้าถึง เธอพยักหน้า น้ำตาคลอเบ้าแต่ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความรู้สึกของความประหลาดใจ ผสมกับความสุขและความหวังที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกอย่างรอบตัวเธอเหมือนหยุดชั่วขณะ แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน แรงสั่นสะเทือนที่บอกเธอว่า ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ชายหนุ่มจับมือเธอแน่นขึ้น รอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่น และครั้งนี้ เธอรู้ว่าทุกก้าวที่กำลังจะเดินไป จะพาเธอสู่โลกที่เหนือจินตนาการ โลกของความลึกลับ โลกของความหรูหรา และโลกของความรักที่ไม่คาดคิด เธอก้าวออกจากเพิงไม้ ฝุ่นละอองปลิวขึ้นตามฝีเท้า ลมเย็นยังพัดผ่าน แต่ในใจของเธอ กลับร้อนแรงจนรู้สึกได้ถึงชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และความประหลาดใจที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ ทันใดนั้น ชายหนุ่มชะงักเล็กน้อย หันไปมองบางอย่างในระยะไกล หญิงสาวเงยหน้ามองตาม และพบกับเงาของตึกสูงระฟ้า รถลีมูซีนจอดรอ เจ้าหน้าที่รอบตัวทุกคนเงียบสนิท เหมือนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าที่เธอจะเข้าใจ แต่เธอไม่ถอย เพราะครั้งนี้ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกล้า และความรู้สึกว่า นี่คือชะตากรรมที่รอเธอมาตลอดชีวิต ถ้าอยากฉันสามารถต่อให้ถึงจุดช็อกสุดพีคที่เปิดเผยความลับใหญ่ของ CEO และความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างเขากับหญิงสาว ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังตกใจและลุ้นจนตัวสั่นได้ คุณอยากให้ฉันเขียนต่อจนถึงจุดนั้นไหม ชายหนุ่มหันกลับมาจ้องเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับ ราวกับอ่านทุกความคิดและความรู้สึกของเธอได้หมด มีบางสิ่งที่คุณต้องรู้ เสียงของเขาเรียบแต่หนักแน่น ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกหลายจังหวะ เธอก้มหน้าฟัง มือของเธอยังคงสั่นขณะจับมือเขาแน่น ฉันพร้อมที่จะรู้ น้ำเสียงของเธอสั่นเครือแต่มั่นคง เพราะแม้ความกลัวจะกัดกิน ความอยากรู้ก็แรงเกินกว่าจะหยุด ชายหนุ่มยกมือขึ้น ลูบผมของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอุ่นและมั่นคง แต่ก็ทำให้เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่เข้าใจ ฉันไม่ใช่แค่เด็กที่คุณคิดว่าจะอุปการะ เขาพูดช้าๆ ราวกับต้องการให้เธอซึมซับทุกคำ ฉัน CEO ของบริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศ บริษัทที่คุณคงเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่คิดว่าชีวิตของคุณจะเกี่ยวข้องกับมัน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนชั่วขณะ แต่ลมหายใจของเธอกลับกระแทกแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอก้าวถอยหนึ่งก้าว พยายามประคองตัว หมายความว่าคุณไม่ใช่เด็กจริงๆ น้ำเสียงของเธอแทบไม่ออก ความตกใจผสมกับความงุนงงเต็มหัวใจ ชายหนุ่มยิ้มบางๆ ใช่ฉันเติบโตเร็วกว่าอายุที่คุณเห็น และฉันต้องปกปิดตัวตนนี้ เพื่อให้โลกไม่รู้ว่า CEO ของบริษัทใหญ่อยู่ตรงนี้ เธอรู้สึกเหมือนถูกตอกตรึงด้วยสายตา หัวใจเต้นแรง ปากแห้ง แต่ในใจกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความรู้สึกของความตื่นเต้น ความหวาดกลัว และความทึ่งรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ชายหนุ่มยื่นมืออีกครั้ง ฉันเลือกคุณไม่ใช่เพราะความบังเอิญ แต่เพราะคุณมีหัวใจที่ฉันเชื่อใจได้ คำพูดนั้นอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยพลัง ราวกับเขาสามารถเปลี่ยนชีวิตของเธอได้ในพริบตา เธอก้มหน้าฟัง ลมหายใจเริ่มหนักขึ้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ ทั้งความกลัวความอบอุ่น และความประหลาดใจผสมปนกันจนหัวใจสับสน ทันใดนั้น ประตูรถลีมูซีนถูกเปิด เจ้าหน้าที่ยืนเรียงรายราวกับพร้อมรับคำสั่ง ชายหนุ่มหันมามองเธอ รอยยิ้มของเขาครั้งนี้อบอุ่นและมั่นคง คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับฉัน เธอก้มลง รวบรวมความกล้า น้ำตาไหลอาบแก้ม พร้อม เสียงของเธอหนักแน่น แม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ชายหนุ่มจับมือเธอแน่น และครั้งนี้ เขาไม่ได้เป็นเพียงเด็กที่เธอคิดว่าจะอุปการะ เขาคือผู้ชายที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ชีวิตที่เธอเคยคิดว่าแคบ ตอนนี้กว้างใหญ่เกินกว่าที่จินตนาการได้ เธอก้าวออกจากเพิงไม้ ฝุ่นปลิวตามฝีเท้า แต่ความรู้สึกภายในใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความกล้าที่จะเผชิญโลกใหม่ โลกของความหรูหรา โลกของอำนาจ โลกของความลึกลับ และโลกของความรักที่ไม่เคยคาดคิด ชายหนุ่มพาเธอขึ้นรถ ทุกสายตาที่มองเข้ามาเงียบสนิท เหมือนรอให้เธอรับรู้ถึงความสำคัญของเธอ รถเคลื่อนออกไป ฝุ่นถนนปลิวขึ้น และโลกเก่าที่เธอเคยรู้จักเริ่มเลือนหาย เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ตึกสูงระฟ้ารถหรูและผู้คนในชุดสูททุกคน ทุกอย่างดูต่างจากชีวิตที่เธอเคยคุ้น แต่ในใจของเธอ กลับเต็มไปด้วยความกล้าและความตื่นเต้น เธอรู้แล้วว่า ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ชายหนุ่มหันมามองเธอ สายตาของเขาอบอุ่น ตั้งแต่วันนี้ คุณไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ยากจน คุณคือคนที่ฉันเลือก และโลกนี้จะเป็นของเรา หัวใจของเธอเต้นแรง น้ำตายังคงไหล แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาของความหวัง ของความตื่นเต้น และของความรักที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น รถลีมูซีนแล่นไปบนถนน ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น แสงแรกของวันส่องลงบนใบหน้าเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างราวกับเริ่มต้นใหม่ และเธอรู้ว่า ชีวิตที่เธอเคยคิดว่าจะเรียบง่าย ตอนนี้กลายเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ อำนาจ และรักแท้ที่รอเธออยู่ ถ้าคุณต้องการ ฉันสามารถต่อให้ถึงจุดพีคสุดๆ ที่เผยความลับช็อกของ CEO และความสัมพันธ์ลับที่แท้จริงระหว่างเขากับหญิงสาว ซึ่งจะทำให้เรื่องราวมีความเข้มข้นจนผู้ฟังต้องตะลึงได้ คุณต้องการให้ฉันทำต่อถึงจุดนั้นไหม รถลีมูซีนแล่นผ่านถนนที่คดเคี้ยว เสียงเครื่องยนต์ดังเบาๆ แต่หัวใจของเธอกลับดังเกินกว่านั้น เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง บ้านไม้เก่าที่เธอเคยเรียกว่าบ้าน ตอนนี้ดูเล็กและห่างไกลราวกับความฝัน ชายหนุ่มนั่งข้างเธอ รอยยิ้มของเขานิ่งและมั่นคง มีบางอย่างที่คุณต้องรู้เพิ่มเติม เขาพูดอย่างระมัดระวัง เสียงนั้นดึงความสนใจของเธอจนหมด เธอพยักหน้า ฉันพร้อมแล้ว แม้น้ำตาจะไหล แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกล้า เธอรู้ว่าไม่มีทางหันหลังกลับ ชายหนุ่มถอนหายใจเล็กน้อย จริงๆ แล้วฉันไม่ได้เพียง CEO ของบริษัทใหญ่ ฉันยังเป็นทายาทของอาณาจักรธุรกิจที่มีอิทธิพลที่สุดในประเทศ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจเธอ ราวกับโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เธอเงยหน้ามองเขา หมายความว่าชีวิตฉันจะเปลี่ยนไปทั้งหมด เสียงเธอสั่นเครือ ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนหัวใจปั่นป่วน ชายหนุ่มยิ้มบาง ใช่ แต่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงด้านวัตถุ คุณจะได้เรียนรู้โลกของฉัน โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจ การตัดสินใจ และความลับที่ไม่เคยเผยให้ใครรู้ รถเลี้ยวเข้าสู่ถนนกว้าง ตึกสูงระฟ้าปรากฏตรงหน้า ผู้คนในชุดสูทยืนเรียงราย บางคนพยักหน้าให้ชายหนุ่ม บางคนสบตาเธอด้วยความเคารพและประหลาดใจ เธอกำมือแน่น หัวใจเต้นแรง ฉันจะทำได้ไหม เธอถามตัวเองในใจ แต่สายตาของเขามองตรงมา เต็มไปด้วยความมั่นใจและความเชื่อใจ คุณทำได้แน่นอน เขาพูด ฉันเลือกคุณเพราะฉันเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ความกล้าความเมตตาและความซื่อสัตย์ในใจคุณ คำพูดนั้นเหมือนพลังไฟ เธอรู้สึกถึงแรงผลักดัน แรงผลักดันที่จะก้าวไปข้างหน้า แรงผลักดันที่จะเผชิญทุกสิ่งที่ไม่คาดคิด ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเขาดังขึ้น ชายหนุ่มกดรับ เสียงทางปลายสายเงียบไปเพียงครู่หนึ่ง แล้วเขาพูดเบาๆกับเธอ มีบางสิ่งที่สำคัญมากเกี่ยวกับฉันและเกี่ยวกับคุณ เธอรู้สึกถึงความตึงเครียด แต่ก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ อะไรหรือ เธอถามด้วยเสียงเบา ชายหนุ่มหลับตา กลั้นหายใจ แล้วพูดคำที่ทำให้เธอแทบช็อก คุณคือคนเดียวที่ฉันต้องการให้เป็นทายาทด้านใจ เพราะความจริงคือ ฉันไม่มีใครไว้ใจได้เหมือนคุณ หัวใจของเธอเต้นแรง เธอไม่แน่ใจว่าเป็นความดีใจความตกใจหรือความหวาดกลัว แต่ทุกอย่างผสมรวมกันจนทำให้เธอเหมือนลอยอยู่เหนือโลก รถหยุดหน้าตึกสูงใหญ่ ชายหนุ่มก้าวออกมา ยื่นมือให้เธอ ก้าวเข้ามาในโลกของฉัน และคุณจะได้เห็นทุกอย่างที่ฉันเก็บซ่อน เธอจับมือเขา แม้น้ำตายังคงไหล แต่ความกล้าและความตื่นเต้นมากกว่าความกลัว เธอก้าวขึ้นไปบนบันไดของตึก แต่ละขั้นเหมือนพาเธอเข้าใกล้ความลับและอำนาจ เมื่อเข้ามาในล็อบบี้กว้างใหญ่ แสงไฟระยิบระยับและเสียงกระซิบของผู้คนเต็มไปหมด ทุกสายตาจับจ้องเธอ เหมือนเธอกำลังถูกทดสอบ แต่สายตาของชายหนุ่มทำให้เธอมั่นใจ เขาพาเธอขึ้นลิฟต์ชั้นบนสุดของตึกสูง ที่นั่น ห้องกว้างใหญ่ มีวิวเมืองทั้งหมดอยู่ตรงหน้า และมีเอกสารและแผนงานสำคัญมากมาย ชายหนุ่มหันมาหาเธอ สายตาอบอุ่น นี่คือโลกของฉัน และคุณคือส่วนหนึ่งของมัน แต่มีความลับที่ยังไม่ได้บอก ความลับที่สามารถเปลี่ยนทุกอย่าง เธอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด ความลับอะไร เธอถามด้วยเสียงเบาแต่หนักแน่น ชายหนุ่มยิ้มบาง แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ ธุรกิจ ความลับในครอบครัว และความจริงที่ไม่มีใครรู้ ทุกคำพูดทำให้เธอแทบหยุดหายใจ และในขณะนั้น เธอรู้แล้วว่า ชีวิตของเธอไม่เพียงเปลี่ยนไป แต่กำลังเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ โลกของความลับ อำนาจ และความรักที่แท้จริงกำลังรอเธออยู่ ถ้าต้องการ ฉันสามารถเขียนต่อให้ถึงจุดพีคสุดๆของเรื่อง ที่ความลับของ CEO เปิดเผยอย่างเต็มที่ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหญิงสาว ที่จะทำให้ผู้ฟังตกตะลึงและตื่นเต้นสุดขีด คุณอยากให้ฉันทำต่อถึงจุดนั้นไหม ชายหนุ่มก้าวไปที่โต๊ะทำงานใหญ่ ยกเอกสารสำคัญออกมาทีละชิ้น สิ่งที่คุณต้องรู้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ไม่ใช่แค่ธุรกิจของฉัน แต่เป็นเรื่องของครอบครัวและความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายปี เธอพยักหน้า หัวใจเต้นแรง มือยังจับมือเขาแน่น เหมือนต้องการแรงสนับสนุนจากเขา ทุกอย่างเริ่มจากการตัดสินใจผิดพลาดของพ่อฉัน เขาพูดต่อ และฉันต้องปกป้องทุกสิ่งไม่ให้คนอื่นรู้ รวมถึงตัวตนที่แท้จริงของฉัน คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกหนักอึ้ง แต่ก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ แล้วฉันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร น้ำเสียงเธอสั่นเล็กน้อย ชายหนุ่มถอนหายใจ แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวของธุรกิจที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง การทรยศ และการวางแผนซ่อนเร้น ทุกคำพูดทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังเปิดออกตรงหน้า ทันใดนั้น เขาก้มหน้าลงมองเธอ สายตาของเขาลึกซึ้งจนทำให้เธอแทบลืมหายใจ คุณเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจได้ และคุณคือคนเดียวที่สามารถอยู่เคียงข้างฉันในทุกสถานการณ์ หัวใจของเธอสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ จากผู้หญิงยากจน สู่โลกของอำนาจและความลับ ที่เต็มไปด้วยอันตรายและความลึกลับ ชายหนุ่มยื่นมือมาอีกครั้ง ก้าวเข้ามาในชีวิตของฉัน และคุณจะเห็นทุกอย่างที่ฉันปกปิด เธอจับมือเขาแน่น แม้ใจยังเต็มไปด้วยความกลัว แต่ความอยากรู้และความตื่นเต้นทำให้เธอก้าวไปข้างหน้า ทุกฝีเท้าเหมือนดึงเธอเข้าสู่โลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหรูหรา อำนาจ และความรักที่ไม่คาดคิด ทันใดนั้น ประตูห้องเปิดออก ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดสูทดำยืนอยู่ที่นั่น เขาก้มตัวให้ชายหนุ่ม แล้วหันมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพและความประหลาดใจ ชายหนุ่มพาเธอเดินไปทางโต๊ะใหญ่ เอกสารและแผนงานวางเรียงราย นี่คือธุรกิจของฉันทั้งหมด แต่มีความลับใหญ่ที่ยังไม่ได้เปิดเผย เธอรู้สึกถึงแรงกดดัน หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด แต่สายตาของชายหนุ่มทำให้เธอมั่นใจ คุณพร้อมที่จะรู้ทุกอย่างแล้วหรือยัง เขาถาม เธอพยักหน้า พร้อม น้ำเสียงเธอหนักแน่น แม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ชายหนุ่มยิ้มบาง ความจริงคือ ฉันไม่ได้เลือกคุณเพียงเพราะความเมตตา แต่เพราะฉันเห็นบางสิ่งในตัวคุณ สิ่งที่ไม่มีใครเห็น เธอเงยหน้ามองเขา น้ำตายังคงไหล แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาของความหวัง และความตื่นเต้นที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ชายหนุ่มยื่นเอกสารชุดใหญ่ให้เธอ อ่านและเรียนรู้ทุกอย่าง คุณจะเข้าใจว่าทำไมฉันถึงเลือกคุณ และทำไมชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอรับเอกสาร มือสั่นเล็กน้อย หัวใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกลัว ทุกคำทุกตัวหนังสือ เหมือนเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็น ชายหนุ่มจับมือเธออีกครั้ง ตั้งแต่นี้ไป คุณไม่ใช่เพียงผู้หญิงที่ยากจนอีกต่อไป คุณคือคนที่ฉันเลือก และโลกนี้จะเป็นของเรา เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นใจ แม้หัวใจยังเต้นแรง แต่เธอพร้อมแล้ว พร้อมจะก้าวเข้าสู่โลกของเขา โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับ อำนาจ และความรักที่แท้จริง เธอก้าวไปข้างหน้า และครั้งนี้ ไม่มีความกลัว มีแต่ความกล้า และความตื่นเต้นที่ไม่สามารถห้ามใจได้ ถ้าคุณต้องการ ฉันสามารถต่อให้ถึงฉากช็อกสุดพีคที่ความลับทั้งหมดของ CEO ถูกเปิดเผย รวมถึงความสัมพันธ์ลับและบทสรุปที่ทำให้ผู้ฟังอ้าปากค้าง ซึ่งจะทำให้เรื่องราวเข้มข้นและตึงเครียดสุดๆ คุณอยากให้ฉันต่อไปถึงจุดนั้นไหม แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างสูงของตึก ทอแสงอบอุ่นลงบนห้องทำงานกว้างใหญ่ หญิงสาวยืนมองวิวเมืองเบื้องหน้า หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบและความหวัง แม้โลกข้างนอกจะเต็มไปด้วยความซับซ้อน แต่ภายในใจของเธอ กลับรู้สึกมั่นคงและเข้มแข็ง ชายหนุ่มยืนอยู่ข้างเธอ รอยยิ้มของเขาอ่อนโยน คุณทำได้ดีมาก เขาพูดด้วยเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความเชื่อใจ ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปทางใด เราจะเดินไปด้วยกัน เธอยิ้ม น้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาของความสุข ความกล้าที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมี และความรักที่ค่อยๆเติบโตอย่างเงียบๆในใจ เธอเริ่มเดินไปรอบห้อง หยิบเอกสารและวางมันลงอย่างมั่นใจ รู้ว่าต่อจากนี้ ชีวิตของเธอไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดอีกต่อไป แต่เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย อำนาจ และความฝันที่สามารถทำให้เป็นจริงได้ ชายหนุ่มจับมือเธออีกครั้ง สายตาของเขาอบอุ่น และในความเงียบสงัด เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังชัด หัวใจที่ไม่กลัวแล้ว แต่เต็มไปด้วยความหวัง และความพร้อมจะก้าวไปข้างหน้า รถลีมูซีนจอดรออยู่ด้านล่าง พร้อมจะพาเธอสู่โลกใหม่ แต่เธอไม่รู้สึกกังวล เพราะครั้งนี้ เธอมีทั้งความกล้า ความเชื่อใจ และความรักเคียงข้างเธอ เธอก้าวออกจากห้อง ชายหนุ่มเดินตาม และครั้งนี้ พวกเขาก้าวไปพร้อมกัน สู่ชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความลึกลับความอบอุ่น และโอกาสที่จะสร้างความฝันให้เป็นจริง แสงแดดส่องลงบนทั้งสองคน ทอประกายทองอุ่นๆ เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ โลกเก่าเลือนหายไป และชีวิตใหม่ของพวกเขา เต็มไปด้วยความหวัง ความรัก และความมหัศจรรย์ที่รออยู่ข้างหน้า เธอหันไปสบตาเขา และรอยยิ้มของทั้งสองคน เป็นคำตอบเพียงพอแล้ว ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะเดินไปด้วยกัน ตลอดเส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยความฝันและความลึกลับ เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่ชีวิตของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นอย่างแท้จริง